สาเหตุที่ทำให้คอร์ติซอลสูงคืออะไรครับผม
คอร์ติซอลก็จะสูงเมื่อมันตอบสนองต่อความเครียดของร่างกายคำว่าความเครียดของร่างกายเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคนหลายคนจะคิดว่าความเครียดคือเครียดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องนู่นนี่นั่นเป็นความเครียดใช่ไหมครับความเครียดของร่างกายในที่นี้เนี่ยคือทุกอย่างเอาเป็นว่าตั้งแต่เราลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเราลุกขึ้นยืนเนี่ยมันคือ stress ของร่างกายอย่างหนึ่งนะแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือว่าวิถีชีวิตต่างๆนี่นะครับเป็นความเครียดอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าความเครียดทางกาย พฤติกรรมความเครียดทางกายเหล่านั้น อันที่หนึ่งเลยคือนอนดึกครับถึงแม้เราจะไม่ได้เครียดถึงแม้เราจะดูหนังฟังเพลงไป dance ไปปาร์ตี้แต่ต่อมหมวกไตเครียดครับต้องหลั่งคอร์ติซอลสูงขึ้นเพื่อตอบสนองกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ การอดอาหารที่เราทำ IF กันนี่นะครับมันเป็นการที่กระตุ้นให้คอร์ติซอลหลั่งออกมา แล้วคอร์ติซอลจะไป burn fat สลายไขมันของตัวเองเพื่อสร้างเป็นน้ำตาล มันจึงทำให้ผอมลงได้ ดังนั้นในสภาวะนี้ถ้าต่อมหมวกไตเราแข็งแรงมันทำงานได้นะครับแต่ถ้าต่อมหมวกไตคุณแย่การทำ IF จะทำให้ร่างกายคุณเดี้ยงลง นอกจากนี้แล้วการที่เรามี activity ของร่างกายเยอะถึงแม้ว่าเราจะมีความสุขและสนุกกับมัน ก็ถือว่าเป็นความเครียดของร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการบ้าทำงานหนัก บ้าออกกำลังกายออกกำลังกายหนักหักโหมอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับภาวะที่ลำไส้แปรปรวนครับคนบางคนชอบกินอาหารบางอย่าง มีความสุขกับการกินมากเลย แต่เราแพ้อาหารเหล่านั้นพอแพ้อาหารเหล่านั้นกินเข้าไปมันสู้รบกันอยู่ในลำไส้ การสู้รบกันการติดเชื้อในร่างกาย หรือการสู้รบกับอาหารที่เราแพ้ ก็มีการกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นหลายคนก็ไม่รู้นะครับว่าโอ้ฉันก็ไม่เห็นมีความเครียดทางจิตใจอะไรเลยทำไมฉันถึงมีต่อมหมวกไตที่พัง เหตุผลอันหนึ่งก็คือว่านิสัยหรือพฤติกรรมของเขาหลายต่อหลายอย่าง ส่งผลต่อการกระตุ้นคอร์ติซอลโดยเกินความจำเป็นนั่นเองครับ